สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิไปหาปลาข่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไป
เบิ่ง เบิ่งชุดไปหาปลาข่อนพี่น้อง
พี่น้องบ่ยากเด้อพี่น้อง ข่อยน่ะดู
เออ ไป ไปพี่น้อง ไปหาปลาข่อนซะพุ้น
มื้อนี้มีแต่เด็กน้อยพี่น้อง เป็นตาม่วนค่ะ
สมุนกะหลายพุ้นพี่น้องพุ้น
จักคนจักหมาพี่น้อง
ทั้งคนทั้งหมาพี่น้อง เลิกเรียน เด็กน้อยเลิกเรียนพอดี พุ้นพี่น้อง เบิ่งสมุน แล่นพุ้น พุ้น หลาย
ไปเร็วปวดเยี่ยว
จักหน่อยก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง เบิ่งข้าวพุ้นนะ เหลืองเบิดละ พุ้น ได้เกี่ยว เด้ เบิ่งสมุน โอ้ย หลายพี่น้อง ปลาข่อนซั่น อยู่ปลายนานี่ล่ะ ไป ไปพี่น้อง ไป หาปลาข่อน ไปเด้อ ไปเด้อ ไปนำกัน เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง โควิดเมื่อยแล้ว เนี่ย ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วพุ้น บูป่าบูดงไปพี่น้อง ไป ไป ไปนำกัน เชียร์น้อยสิมาเกี่ยวซั่น <laughs> พุ้น เบิ่งชุดหาปลาข่อนเพิ่นพี่น้อง <laughs> ซอยข่อยแน่
พี่น้อง พี่น้อง
<laughs> ไป เบิ่งเด็กน้อย ว่าเด็กน้อยพี่น้อง เอา <laughs> ไป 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 ไปหาปลาข่อนพี่น้อง ไป ป๊าด ข้าวนะ พุ้นนะพี่น้อง ข้าว ข้าว เบิ่ง ย่างกันพุ้นพี่น้อง ต่อแถวกันปานนักเรียน พุ้น สู้เด็กน้อยก็ได้ สู้ สู้ไปนำกันพี่น้อง ไป พุ้น ข้าวแล้ว โอ้ย พี่น้อง ออนซอนข้าวนะ งามกะดอ ไป ไปพี่น้อง ไป ไปนำกันเด้อ ใกล้ละ ใกล้ละพี่น้อง ฮอดละ ฮอดละ ฮอดละ
ตัวน้อยก็เอาตัว
ปลาข่อนพี่น้อง ปลาข่อนนะ เชียร์น้อยคือว่าจะลงวะ คือบ่ลงหือ
ปลานะพี่น้อง
มีอยู่แล้วนะ
หันมีอยู่
หลายแต่บ่มีประโยชน์
พุ้นน่ะ เด็กๆ เบิ่งเด็ก โควิดกะเพราะโควิด
ไป
มักหลาย เอ้า เอ้า
โควิด
มันอยากลุยขี้ตม โควิดบ่ลง
โควิด
มันนึกว่าบ่เอาน้ำ
มากองดา
เอามาเนี่ย คิดว่าฮ้อนแล้ว
ขอหน่อไม้บ่น่ะ ขอหน่อไม้บ่
โอ้ ลมพัดเย็นดี เฮ้ย ฮ้อน
อิ่มละ
นี่พี่น้อง ปลาข่อนนะฮะ ปลาข่อนพี่น้อง ปลาข่อน ปลาข่อนกะบ่มี เบิ่งดู มีแต่คนล่ะบัดพี่น้อง คนข่อน คนข่อนแล้วพี่น้อง แก่กันขึ้นบ้านแล้ว คนข่อน
คนข่อน คนข่อน
โอ้ย
โควิด
โอ้ เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวแทนพุ้นน่ะ ปาดข้าวแหม พุ้นน่ะ อู้
ไปเลาะฮ่องพุ้นน่ะ
เลาะฮ่องใด
ไปโรงเรียน
พุ้นน่ะ โอ้ คนหาปลาข่อนมา เอาเบิ่งเชียร์น้อยเด้อ
ไปเลาะฮ่องพุ้นน่ะ
ได้จักโตแล้วปลาข่อนน่ะ
โอ้ย น้ำทั้งหลาย น้ำฮ่องน่ะ
เออ หนึ่งโตละ
น้ำทั้งหลาย
เอ้ย
มันพูดหลาย
ไป ไป
ขึ้นเลย หนีเลย
ไป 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 เด็กน้อย ไปไสบัดนี้
กลับบ้าน
ไปไสบัดนี้
หาหน่อไม้เด้อพี่น้อง ปลาข่อนบ่มีบัดนี้ เบิ่งเชียร์น้อยเด้อ หาเห็ดไปเด้อพี่น้องเอ้ย เอา เอา
กะเซาแฮงก่อนจะฟ้าวไป
ไปนักเรียนต่อแถวกัน
อุ้มแมว อุ้มแมว ไปล้างไป ให้บักโควิดเซามีแฮงก่อน บักโควิดเมื่อย
บักโควิดพี่น้อง <laughs> โควิดเป็นจั่งใดลูก เมื่อยบ่ เอ้ย เราหาบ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 อยู่ มันบ่ไหวแล้ว โควิด
หยัง บ่เอามันกิน มันสิติดคอ เข้าใจบ่ เข้าใจบ่มันดู
อุ้ม
อุ้มมันหยัง มัน
อุ้มมัน อุ้มโควิดน่ะ บ่ต้องอุ้มมัน ปล่อยมันโลด มันอยากมาเนาะ ปล่อยมันเลย โควิดอะ
ไปแม่ ขึ้นหลัง ไปบ่
เอ้า ขึ้นหลังแล้ว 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 คนน้อยอยากมานำ แต่ว่าย่างบ่ไหว พุ้น ทางพุ้นก็ไปพุ้น เลาะแก่พุ้น ไปโควิดไป เออ ไป ไปพี่น้อง ไปหาหม่องอื่นต่อ จักหน่อยก็ได้ บ่ได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง ดูดเอา มันล่มโพด พุ้นน่ะ หลายๆ มาเด้อ มาเด้อ โควิดมาเด้อ มา พู้น พู้น ไปละพี่น้อง หาหม่องใหม่พี่น้อง หาหม่องใหม่ ไปพี่น้อง ไป ไป หานำนี่นะพี่น้อง บ่ค่อยมี น้ำมันขึ้น น้ำฝนมันตกหลายแล้วมันบ่มี ปกติแล้วมันจะมีซั่นเด้ลุงว่า อันนี้มันบ่มีพี่น้อง เฮาก็ไปหาหม่องอื่นต่อเด้อพี่น้องเด้อ โควิดก็เล่นขี้ตมแล้วพี่น้อง ได้อาบน้ำให้ บัดนี้บูไปดิบัดนี้ หมู่พาอยู่เทิงบ่อยู่ ไปเลย มา มา ขึ้นเมือมาแม่ พู้น ตาย บัดนี้ โอ้ ไป ได้อาบน้ำพู้น ออกลอกละ โอ้ เบิ่งข้าว ข้าว ข้าวขาว ข้าวงาม งามกะด้อกะด้อกะด้อข้าว มาละ ถึงจุดนัดพบแล้วพี่น้อง โอ้ จุดนัดพบมาแล้วพี่น้อง เชียร์น้อยว่าจั่งใด เชียร์น้อยว่าจั่งใด บ่ได้จักโต ได้แต่คุพี่น้อง เอาคุมางุมหัว
ไปหาหน่อไม้อยู่
สิไปหาหยังก็บัดนี้
ลูกแรกจะไปเอาหน่อไม้
เออ สิไปสิไปหาหน่อไม้อีกบัดนี้พี่น้อง
ขอเดียวซั่น ฮะ
บ่ได้ซั่นพี่น้อง สิว่าออกกำลังกายแล้วก็มาเลาะเบิ่งข้าวแล้วพี่น้อง สิได้เกี่ยวละ บ่เกี่ยวดอก เมื่อยดูดเอา หั่นเด้ เด้สมุน ไป กลับเบิดละ กลับแล้ว กลับแล้ว คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งคลิปหน้า บัดนี้เชียร์น้อยไปหาหน่อไม้เบิ่งก่อน บ่รู้คือกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเชียร์น้อยนำเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย เชียร์น้อย